ครับมื้อนี้ก็พ่อใหญ่สมบูรณ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเนาะครับเนาะเบิ่งงัว สนามบ้านดอกไม้ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ เป็น เช้ามื้อวันที่17วันพฤหัสบดีพ.ศ. 2563เนาะครับเนาะก็ไปเบิ่งราคางัวพ่อใหญ่สมบูรณ์ว่าอยากได้งัว เมียตัวเมียจักตัวเนาะครับเนาะราคางบพอหลายงบประมาณ 30,000 ถึง 40,000แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำว่า ราคางัวมันเป็นจังใดแล้วก็ พี่น้องก็ ไปเบิ่งเนาะครับเนาะไปเบิ่งติดตามผมไปเบิ่ง เนาะครับเนาะก็ ขอเชิญครับขอเชิญพี่น้องไปเบิ่งนำผมเนาะครับเนาะอีก บ่เกิน30นาทีผมก็ไปฮอดครับก็ทำนี้เนาะครับเนาะ ครับก็ พาพี่น้องมาเบิ่งงัว ควายเผือกเนาะครับเนาะควายเผือกกระบือเผือก งามเนาะครับเนาะสีขาวปานฝรั่ง <laughs>
ฮอดยาก
ครับก็ เมียนี่หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้67ครับ
ครับ ราคา67กับลูกสิครับนี่
บ่ครับ <laughs> นี่หัวสาวครับ
<laughs> ครับเป็นงัวสาวเนาะครับเนาะ ราคา
67,000ครับ
67,000ครับก็ผู้สนใจก็
ห้องไว้เปิดต่อ
โทรมาเนาะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
พูดได้หลาย 088ครับ
088
318
318
2792ครับ
2792 ครับก็
ครับ ขอให้ตำบลดูครับ
นี่เนาะครับเนาะเจ้าของเพิ่นก็ได้สนใจก็โทรมาเนาะครับเนาะงัวงามๆเพิ่น
ว่าตำบลดูสามารถเท่านี้
ครับ ครับแม่นี่หลายปานใดแล้วครับนี่
16
แม่ลูกพี่ครับ ครับก็ ราคา160,000เนาะครับเนาะ แม่ใหญ่เลยนะครับ หมื่นเลย แค่ว่าแม่น ราคา160,000นั่น ครับก็ผู้สนใจก็โทรมาเด้อครับเด้อเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
0833
0833
645
645
091
091
คนใต้
ครับก็ผู้สนใจโทรมาเด้อครับเด้อโทรมาหาเพิ่นเบอร์ตามเบอร์นี่เนาะครับเนาะ ครับ ราคา160,000
แม่น
ลูกซีไว้ครับ
ครับ งามเนาะครับเนาะตัวใหญ่เลย
แม่ทับได้จะเข้า2 เดือน
ทับเลยติครับนี่
ทับมาครับ
ครับก็ เพิ่นทับแล้วเนาะครับเนาะ ครับแม่นี่ราคาหลายปานใดเนาะครับนี่
แม่นี่40,000ปลายไปนี่แหละครับผม
40,000
ครับผมอาจจะได้44,500
ครับเพิ่นว่าอยากได้44,500 ติครับ
เมื่อเมษาพร้อมซึ่ง
ครับ ต่อรองได้บ่ล่ะครับนี่
ต่อรองได้คือเก่าหั่นละ
ครับต่อรองได้
หลายราคา
ครับ
ราคาต่ออยู่นี่ก็ได้ราคาส่งฮอดบ้านก็ได้
ครับ ราคา40,000
ฮะ
44,500ติ
44,500 แม่นแม่สาวพร้อมเสื่องพร้อมเสื่อง
ครับ ครับ
ราคาดีรับประกันต้องมีให้ซุแนว
ครับ
มีแต่ว่าวันเสื่อง
เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะครับนี่
บ่โทษบ่ได้เนาะว่างัวเจ้าวุ่นๆเจ้าของเรา <laughs> ข้อยจูงงัวให้เราซื่อเราบอกไปห้องไว้ท่า นั่นเจ้าของเรานั่นของเราตัวหนึ่งเราบอกไปจูงไว้ท่าของเราหลายตัวเจ้าไปถามเพิ่น
ครับกับ
ไป อันนี้มันไปมีหรอกไป
ตัวนี้ราคาหลายปานใดครับนี่
นี่37,500
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็ 37,500
อืม เออ
ครับ
ราคา ต่อกันได้อยู่
ครับก็ผู้สนใจโทรมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะราคาต่อรองได้
แม่น
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทร086
086
047
047
6501
6501
เออ
ครับสำหรับผู้สนใจเนาะครับเนาะผู้สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ
เออ เออพอมีอาจสามารถ
ครับพอมีอาจสามารถครับ ครับมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งเนาะครับเนาะโคมนี้หลายปานใดเนาะครับเนาะ เท่าใดครับ
92
92 92,000ครับก็ ราคา92,000แม่กับลูกเนาะครับเนาะ เป็นลูกตัวเมียเนาะครับเนาะ ราคา92,000ครับ ครับสำหรับผู้สนใจนะครับเนาะสนใจโทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
065
065
370
370
1416
1416ครับสำหรับผู้สนใจนะครับเนาะสนใจโทรมาเด้อครับเด้อโทรมาหาเพิ่นนี่ละนี่เจ้าของเพิ่นนะครับเนาะ ครับนี่เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่เนาะครับเนาะเจ้าของเพิ่นอยู่ไสก็บ่ฮู้ครับแม่นี่ราคาหลายปานใดล่ะครับนี่
47ครับ
ครับราคา
47 ผสมเรียบร้อยผ่านแล้ว
47,000 เนาะครับเนาะ ครับเพิ่นว่าผสมเรียบร้อยผ่านแล้วเนาะครับเนาะ ราคา 47,000ต่อรองได้บ่ครับ
47,000 มองขายเลยล่ะ47 มองห้อง 48 มองขาย47
ครับเพิ่นว่ามอง ครับเพิ่นว่า มองขาย 47,000 เนาะครับเนาะครับ
พอง่วงผสมติดแล้ว
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
06
06
303
303
27
27
324
324
พอดาราติดต่อมาเลย
ครับ
ขายงัวเลี้ยง ผสม2 เดือนกูแล้วตัวนี้
ครับก็ผู้สนใจเนาะครับเนาะสนใจโทรมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ
เบิ่งไข่เบิ่งหยังให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
งามดีนมงามบ่ขาใหญ่
ครับขาใหญ่เนาะครับเนาะ
โทรมาหาพอดาราเลย
ครับ
47,000ห้อง 48,000ขาย47
ครับ
ผสมพันธุ์แล้ว
ครับ
2 เดือนกว่าแล้ว
เอาบอกเบอร์โทรให้ผมนะครับบอกบ่ถูกครับเอาบอกใส่เลยเบอร์โทร
06 303 27 324
ครับก็ผู้สนใจเนาะครับเนาะโทรมา
เบอร์นี่แหละ
ตามเบอร์เนาะครับเนาะ ครับครับ
มึงวางมึงขางามเสมอเล็บงาม
ครับ
ยายมันเบิ้งเนี่ย ยายมึงผักติดต่อมาเบอร์นี่แหละ เบอร์พอลาล่านี่แหละ
ครับครับพอดาราเนาะครับเนาะ
ติดต่อมาเลย มองขาย47,000 ห้อง 48,000 ง่วงสมพานแล้ว
ครับ 40,000 ครับ ครับผสมพันธุ์แล้วท่านว่า
สมพานแล้วโทรมาเลยกันเอาก็ติดต่อบอกว่าบ้านไหนแกไปส่ง
ครับ ครับ
แกไปส่ง
ใส่งัวลุงครับ
สามตัวมีแต่สวยๆเลย
ว่า หลายวันใดแล้วลุงเนี่ย เท่าใดก่อน70ครับ 70,000ตัวนี้ตีลุงตัวหนึ่ง ครับก็ ราคา3ตัว 70,000เนาะครับเนาะ ครับผู้สนใจก็โทรมานะครับเนาะ นี่ครับตัวหนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ใดลุง เท่าไรครับ
098
098
ครับ628
628
7937
7937
ไม่เตี้ย
นี่ไงเตี้ยครับสำหรับผู้สนใจนะครับเนาะ สนใจโทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้ออยากได้งัวก็ได้
อันนี้ อันนี้ผมกินน้ำอยู่
ครับ นี่ของไผล่ะลุงนี่ ครับก็ งัวแดงเนาะครับเนาะแดงงามพอสมควร ครับราคาหลายปานใดลุง
กา 55ครับทับพันแล้วครับ
ครับราคา55,000เนาะครับเนาะ ได้ผสมไปแล้วลุง
ผสมแล้วครับ
ครับเพิ่นว่าผสมแล้วซั่นว่า ผ่านไปแล้วลุง
มีใบมี หยังหมดมีหลอด
ครับ ก็ งามเนาะครับเนาะงัวพันธุ์ ใหญ่สมควรอยู่
5,000
55,000เนาะครับเนาะต่อรองได้บ่ลุง
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ซั่นเพิ่นว่า ช่องสมบูรณ์ ชาแนลครับ สมบูรณ์ ชาแนล ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดลุง
082ครับ
082
510
510
6573ครับ
6573
ครับพอสมชายร้อยเอ็ด
ครับพอสมชายละเอียดสำหรับผู้สนใจเนาะครับเนาะ
ครับ
สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ ครับหรือว่าผู้สนใจอยากมาเบิ่งเนาะครับเนาะสนามบ้านดอกไม้ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ ทุกวันพฤหัสเนาะครับเนาะทุกวันพฤหัสมาเบิ่งได้เนาะครับเนาะ งัวหลาย งัวลุงบ่ครับนี่
รอบ่แม่นนะครับ
ครับงัวสาวเนาะครับเนาะก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไส ครับนี่ก็เป็นแม่หนึ่งเนาะครับเนาะแม่ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับราคาหลายปานใดครับ
อันสมมาแล้วล่ะจ้ะตัวนี้จาก55
ราคา 55,000ครับค่ะ
จ้ะ
แม่ใหญ่เนาะครับเนาะ
สมแล้วจ้ะ
ผสมแล้วติดแล้วติครับ
ติดแล้วเลยเดือนกว่า นี่พอพัน
ครับ
นี่พอพัน
นี่ครับพันเนาะครับเนาะ
เดือนกว่าเชิง30 ตุลา
ผสมได้30 ตุ วันที่30 ตุลา
แม่น
ครับครับ
ได้เดือนกว่าแล้ว
นี่เนาะครับเนาะ ราคา
ราคา55,000เปิดไว้
55,000เปิดไว้ต่อรองได้บ่ครับ
จ้ะ
ครับเพิ่นว่าต่อรองได้ว่าซั่นว่า พี่น้องผู้สนใจเนาะครับเนาะสนใจโทรมาเด้อครับเด้อโทรมาหาเพิ่นนี่ล่ะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
088
088
788
788
9570
9570
แม่นจ้ะ
ครับสำหรับผู้สนใจนะครับเนาะงัวเพิ่นงามพอสมควรอยู่ งัวใหญ่เนาะครับเนาะ แม่นี่แม่นของลุงบ่ครับนี่ ครับแม่นี่เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่เนาะครับเนาะแม่ใหญ่คือกัน นี่ราคาหลายปานใดครับนี่
แม่นี่33ครับ
33,000
ครับ
ครับ แม่นั่นเด้ครับ
แม่น29ครับ
แม่นี่29 29,000เนาะครับเนาะแม่นี่33ครับ ก็
แม่สาวน้อย
ผู้สนใจโทรมาเด้อครับเด้อเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์088
088
788
788
9570
9570ครับสำหรับผู้สนใจนะครับเนาะผู้สนใจโทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับครับ ผู้อยากได้งัวเนาะครับเนาะให้สมบูรณ์พาพี่น้องมาเบิ่งงัว ครับ
ว่าสาวหน่อย
งัวสาวน้อยเนาะครับเนาะ โอ้งัวใหญ่งัวงามตัวนี้แหม ของน้าบ่ครับนี่ ราคาหลายปานใดครับ
ราคา63,000
ครับก็ราคา63,000เนาะครับเนาะโตใหญ่งามเลย ครับก็ราคา63,000เนาะครับเนาะ ครับก็เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
065
065
085
085
9838
9838ครับก็ผู้สนใจเนาะครับเนาะ
ท้องแล้วรับประกันท้อง
สนใจโทรมาเนาะครับเนาะโทรมาหาเพิ่นนี่ล่ะ ต่อรองได้บ่ล่ะครับนี่
ต่อรองได้อยู่ครับ
ครับเพิ่นว่าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
มีใบผสมให้พร้อม
มีใบผสมรับรองให้พร้อมเนาะครับเนาะครับก็ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ ครับนี่เจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เจ้าของเพิ่นก็อยู่ไสบ่ฮู้เนาะครับเนาะ แม่ลูกนี่หลายปานใดแล้วน้านี่
73,000
ครับก็แม่นี่ก็กับลูกเนาะครับเนาะราคา73,000แม่ใหญ่เนาะครับเนาะ ต่อรองได้บ่ล่ะน้านี่
ต่อรองได้ครับ
ครับเพิ่นว่าต่อรองได้เนาะครับเนาะแม่ลูก70,000 73,000ติน่ะ
ครับ
ราคา73,000เนาะครับเนาะต่อรองเพิ่นได้ ครับนั่นลูกเนาะครับเนาะ ลูกตัวแดงนี่ตัวเนาะ
ครับ
ครับก็ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
093
093
33
33
67
67
224
224ครับสำหรับผู้สนใจเนาะครับเนาะสนใจโทรมาเด้อครับเด้อนี่ล่ะลูกเนาะครับเนาะโทรมาหาเพิ่นนี่ล่ะ นี่เจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ มาหาเพิ่น เบิ่งต่อรองกันเบิ่งเนาะครับเนาะ เที่ย อามัก ครับนี่ก็เจ้าของเพิ่นอยู่ไสก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ
วันเสาร์ มื้อวันเสาร์ก็สิเอางัวไปส่งจานแดงอยู่นี่
สาวน้อยไอ้สาวน้อย
ครับก็ราคาสาวน้อยงัวสาวน้อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ราคาหลายปานใดล่ะครับนี่
เปิดไป32ครับ
ครับเพิ่นว่า32,000ครับ
ส่งฮอดหม่องฮอดบอน
ครับส่งฮอด บ้านเนาะครับเนาะ
ครับฮอดบ้านฮอดซองเลยราคานี้
ส่งฮอดบ้าน ราคา 32,000
ครับ
เมียนั่นเด้ครับ
แม่นี่เป็นงัวมีตระกูลแน่ครับ ลูก520ลูกบักมดแดง
ครับ
เปิดไว้42ครับต่อได้คือกันครับ
ครับ ตัวนี้ราคา42,000สิครับ
ครับ
ครับราคา42,000นะครับเนาะ
ครบเครื่องโบสนะครับแดง
ครับ
สุดยอดบ้านครับ
ว่าส่งฮอดบ้านว่าซั่นสำหรับผู้สนใจเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้สนใจก็ โทรมาเด้อครับเด้อโทรมาหาเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
098
098
132
132
4689ครับ
4689
ครับผม
ครับครับสำหรับผู้สนใจนะครับเนาะสนใจโทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อ
ครับผมครับผม
ต่อรองได้จักหน่อยเนาะลุงเนาะ
ครับโทรคุยต่อกันได้ครับ
ครับ
หมองห้องมีหมองขายมีเด้อ
ครับ ครับนี่ก็จังว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนาะครับเนาะ ครับก็ พี่น้องผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะอยากมาเบิ่งงัว สนามบ้านดอกไม้ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิทุกวันพฤหัสเนาะครับเนาะ ก็เชิญได้เนาะครับเนาะก็ผมก็บ่มีหยังหลายให้พี่ให้น้องเบิ่งราคางัว ก็ บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็ขอสวัสดีครับ